สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับสู่ช่องนัทปิ่นโตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเลื่อนฟีด ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยในชีวิตทุกวันนี้เลื่อนฟีดกันทุกวัน วันหนึ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเลื่อนฟีด YouTube Facebook TikTok หรือโซเชียลมีเดียใดๆก็ตาม เกมนี้ฮะจำลองเอาการเลื่อนฟีดของพวกคุณมาทำเป็นเกมสยองขวัญ เกมนี้มีชื่อว่า FEED VID นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาลงทะเบียนก่อนเพื่อเปิดใช้งานอีเว็บนี้ แล้วเดี๋ยวดูซิว่าเวลาเราเลื่อนฟีดไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจออะไรที่มันหลอนๆได้บ้างหรือเปล่า พร้อมแล้วเรามา sign up กันเลย ชื่อนัทปิ่นโตอ่ะอายุเท่าไหร่นะ35นะ35ย่าง36นะ มี puzzle mode ด้วยอะไรอ่ะ อ๋อ puzzle mode คือจะไม่มีความหวาดกลัว ไม่มีความน่ากลัว ไม่เอา เราต้องการความน่ากลัว อะไรอ่ะนี่หน้าตาเหมือน YouTube เหมือนกันนะ ไม่ได้ต่างมากเนี่ยดูดิ อะไรอ่ะ มี sign out มี hint เลื่อนเลยละกัน อันนี้คืออะไรครับ personalize movie theory decoding the hidden message in Cyber Warrior ถอดรหัส ข้อความลับจากหนังเรื่อง Cyber Warrior อะไรอ่ะ คนดูตั้ง200,000กว่า ไหนดูดิ เอ้า error เปิดไม่ได้เด้อ ยอดไลค์เยอะมากนะครับ 8,000 กว่าไลค์นะ ปัญหาของทฤษฎีนี้ก็คือเราเห็นชัดเจนอยู่แล้วมีหลักฐานว่าตัวคอก้าเนี่ยมันมีพลังอะไร อันนี้มันเนิร์ดหนังอะนะ ช่างมันเป็นเรื่องราวของ Cyber Warrior กูก็เลื่อนผ่านมาดีกว่า นี่อะไร Funny Wing App Complement เป็นไอเนี้ยรวมคลิป รวมคลิปตลกตลกไหนดู เอ๊ะ กดไลค์ให้หน่อย ดูไม่ได้เลย เน็ตเป็นไรปะเนี่ย ต่อไป Feminist Lecturer Destroyed with Logic คุณครูผู้สอน คุณครูผู้มีความเป็น feminist คือยกย่องเพศหญิงเนี่ย ถูกทำลายด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง อันไหน ไม่มีอะไร เอ๊ะ นี่พยายามเลื่อนดูยังไม่มีวิดีโอไหนดูได้เลยนะครับ จนกระทั่งเมื่อกี้นี้มีบอกว่ามีวิดีโอใหม่ขึ้นมา อะไรอะ Taking a break from FEED VID เลิกดู FEED VID กันบ้างเถอะ ฮะ เล่นอยู่นั่นแหละ เขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ต่อให้นายกลับมาที่นี่เราก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ดี พักให้สบายเลยนี่ คอมเมนต์บอกคนที่โพสต์วิดีโอว่ามึงอยากพักมึงพักไปกูเล่นต่อ อะไรอะ personalize personalize คือเหมือนแบบถูกเลือกขึ้นมาให้เราดูนะครับ วิดีโอ ซึ่งอันนี้0วิวนะ เป็นวิดีโอ .mp4 อัพขึ้นมาแบบไม่เปลี่ยนชื่อด้วย คือถ้าคุณทำ YouTube คุณจะรู้ว่ามันจะต้องมีการตั้งชื่อคลิป อันนี้เป็นชื่อไฟล์เลย แล้วก็มีวิดีโอข้างล่างเป็นรูปรถ last to leave car get to keep it ใครที่ออกจากรถคนสุดท้ายจะได้รับรถคันนี้ไป นี่มันอารมณ์เหมือนแบบ Mr. Beast ให้ challenge อ่ะ แต่ว่าอันนี้เหมือนจะกดได้ อยู่ดีก็ถูกเลือกขึ้นมาให้เรา ไหนลองดู 1 2 3 อันนี้เล่นได้ว่ะ ไม่มียอดวิวเลย เราจะเป็นคนแรกที่ได้ดูคลิปนี้ทุกคน อะไรอ่ะ ภาพเหมือนเกมสยองขวัญสักเกม เขาบอกให้ใส่หูฟังนะเกมเนี้ยลองใส่หูฟังดูทุกคน ก็เดินไปเรื่อยนะ มีอะไรอ่ะ What คอมเมนต์ดิ What is that What is that คอมเมนต์ก่อน ส่งไปแล้วก็กด dislike ด้วยไม่ชอบเลยคลิปอะไรของคุณเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเราไม่เป็นบูลลี่เราไม่เป็นไซเบอร์บูลลี่เรากดไลค์ให้ด้วยนี่ คลิปเจ๋งนี้นี่หว่ามีเงื่อนงำแล้วไง มีวิดีโอใหม่มาอีกแล้ว Story Time Crazy Roommate Story เรื่องเล่าเกี่ยวกับ roommate บ้าบอคอแตก เป็น roommate ที่น่ากลัวครับ นี่ ฉันมีขายของอยู่ใน Snapchat ด้วยนะ อย่าลืมมาซื้อกันล่ะ ใครยังดูอยู่อีกหรือเปล่าในปี 2023 Me too in 2023 นี่กูทำตัวเป็นแฟนคลับเขาด้วย กดไลค์กดไลค์นี่กดไลค์ทุกคนนะ สนับสนุนการทำคลิป มีวิดีโอที่2มาว่ะ เฮ้ อันนี้อะไร Chorus Review Score Tanking อะไรอะวิดีโอตัวที่2มาแล้วครับ เราลองมาดูพร้อมกัน คนที่โพสต์ลงมาชื่อว่า user 598 ซึ่งเป็นคนเดิมนะครับ เขาโพสต์มาแล้วก็ยังไม่มียอดวิว แต่ว่าคลิปนี้ถูกแนะนำขึ้นมาให้เราอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะทำไมถึงแนะนำให้เราอ่ะแบบนี้เขาเดินไปไหนกันนะทุกคน อุ้ยอ๋อหันหลังวะหันหลังไปดูเหรอเชี่ยตกใจเลย เขาเดินแล้วเขาหันหลังควับไปครับ ด้วยความสงสัยอะไรบางอย่าง กดไลค์อีก so scary อ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ so scary นี่กูเป็นแฟนคลับเขาแล้วเนี่ย กด sub ได้ไหม subscribe ไม่มีปุ่ม sub นะครับ แต่ว่าช่องนัทปิ่นโตมีปุ่ม sub อยู่ด้านล่างนะครับ สามารถกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้ ที่สำคัญเนี่ย ถ้าอยากสมัครเป็น member เพื่อดูเบื้องหลัง ดูทุกคลิปแบบไม่มีการตัดต่อนะครับ สามารถกดที่ปุ่มจอยหรือว่าเข้าร่วมได้เลย เดือนละ 30 บาท ตกวันละบาทเท่านั้นครับ มาอีกแล้วครับ มันแนะนำวิดีโอนี้ขึ้นมาอีกแล้วครับ เป็นตอนที่3ว่ะ แล้วทำไมหลังๆเหมือน personalize ขึ้นมาเยอะมาก ดูดิ แนะนำคลิปขึ้นมาให้เราหมดเลยเนี่ย เราเลือกที่จะดู eggplant ก่อน ผมชอบดูการทำอาหารอยู่แล้วครับ แต่ว่าดูไม่ได้เลยครับ นี่ เป็นเมนูที่ยอดเยี่ยมเลยอ่ะ แล้วนี่อะไร Three Bad Horror Games รวมมิตรเกมผีสั้นนี่นะ เกมห่วยมาก ฉันอายุ 12 แล้วฉันยังไม่กลัวเลย นายทำตัวเหมือนนายอายุ 5 ขวบอะเพื่อน นี่มันรวมมิตรเกมผีสั้นนี่นะ กดไลค์ให้ ลูกแมวน่ารักถูกทิ้งอยู่ที่ฟาร์ม โอ้ย เขียนไปเลยว่า don't forget to subscribe my channel <laughs> ฝากช่องเมื่อก่อนมีนะแบบไปฝากช่องในคอมเมนต์คนอื่นนะหมายถึงคนอื่นทำนะผมไม่เคยไปฝากนะมีคนมาฝากช่องในช่องผมเยอะมากเมื่อก่อนนะน้องๆอ่ะเรามาดูวิดีโอตัวที่3กันว่ามันจะวิ่งไปถึงไหนเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย รหัส เอ้า4 วิเองอ่ะ อ้าวเราจะรู้ได้ว่ารหัสอะไร ปั่นวิวปั่นวิวยอดวิวขึ้นด้วยนะ นี่ยอดวิว3วิวแล้วครับ What ไม่มีวิดีโอใหม่แล้ว แล้วก็ไม่มีฟีดใหม่ด้วยว่ะ เฮ้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมมองว่า เกมกำลังต้องการให้เราไขรหัสอะไรหรือเปล่าวะ จาก ผมรู้ละ รหัสคือนี่แน่เลย ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าชื่อคลิปพวกนี้ครับ 7395 เพราะไม่งั้นมันไม่ personalize ขึ้นมาถึง4คลิป แล้วมีตัวเลขชื่ออยู่หน้าชื่อคลิปทุกอันเลยฮะ นี่คือ จิตวิเคราะห์ของโคนัทคุง 7395 แล้วการที่เราจะใส่ password ได้ ผมว่าใช่ทุกคน มันจะทำให้ผมขนลุกนะถ้ามันใช่ จริงด้วยครับ วิดีโอใหม่ขึ้น นี่คือ interactive มากนะ ผมอะเคยคิดจะทำ ผมว่ามีคนเคยทำนะ ที่มัน เหมือนแบบ YouTube ใช่ไหมทำเป็นคลิป YouTube แล้วก็กดต่อไปคลิปหนึ่งเป็นทางเลือก แล้วก็เคยมีข่าวแบบว่ายูทูบเบอร์ขอความช่วยเหลือแบบโดนลักพาตัว แต่ว่าทำคลิปโพสต์ออกมาเรื่อยๆ แล้วค่อยๆส่งซิกให้คนดูรู้ว่าโดนลักพาตัวอยู่อะไรเงี้ยนี่อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันหรือเปล่าครับ 7395 แล้ววิดีโอใหม่ Epic Zombie Swarm in Brick Block ฝูงซอมบี้ถล่ม Brick Block มีการบอกสูตรเกมกันนิดหน่อย Cyber Warrior A Cinematic Disaster นี่ก็เป็นการวิจารณ์หนังเรื่อง Cyber Warrior อีกแล้ว ซึ่งเหมือนกับคลิปแรกข้างบนสุด เป็นความล้มเหลวของวงการหนัง วิดีโอตัวที่ 4 มานะครับ เรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ User 598 อะไรของเขาเนี่ย แม่งมุดเข้าไปในท่อแล้วอะ Need direction for vent คำอธิบายใต้คลิปบอกว่าต้องการทิศทางสำหรับการเดินไปในช่องนี้ว่าจะไปทางไหนเหรอ แล้วเราต้องพิมพ์อะไรอ่ะ เราต้องพิมพ์บอกเหรอ นี่แปลว่าเขากำลังสื่อสารกับเราอยู่นะ ให้ตรงไปเหรอ ซ้ายหรือขวาเหรอ Go right ได้ไหม ถ้าเราพิมพ์บอกเขาเขาจะเชื่อเราไหมอะ ไม่มีอะไรว่ะ Need direction for when ต้องการทิศทางเหรอ forward ไง ได้ไหม เดินไปข้างหน้าได้ไหม Go straight อะ เดินไปข้างหน้า เดินตรงไป right ถ้าพิมพ์ right เฉยๆอะ หน้านี้ Need direction for went left ถ้าบอกว่า left อะ พิมพ์อะไรก็ไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวนะ มันมีอะไร ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง มีอะไรบางอย่างกับคลิปที่ถูก personalize มาอีกหรือเปล่า นี่ป่ะ ในคลิปนี้เขาบอกว่าเพื่อนฉันบอกฉันว่ามันมีโค้ดลับที่จะสามารถทำให้ได้กระสุนแบบไม่มีจำกัด เขาบอกว่าให้กด up right down หรืออะไรสักอย่างแต่ฉันลืมไปแล้ว up right down เหรอ up right down up right down หรือว่าต้องพิมพ์ด้วยกันว่า up right down กูคอมเมนต์สแปมมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย up right down แล้ว left ด้วยป่ะ ขึ้นขวาลงซ้าย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ะ กูแม่งสแปมสุดๆ หรือว่านี่คือคำใบ้ป่ะวะ นี่ป่ะ เนี่ยคือทางออกป่ะ เนี่ยทางเข้า ใช่ไหม เริ่มมาเลี้ยวขวา กูว่าใช่แน่เลยเนี่ย มันจะเชื่อมโยงกับคลิปก่อนหน้านี้ป่ะ ที่บอกว่าขึ้น ขวาลง แล้วก็อะไรบางอย่างฉันจำไม่ได้ ขึ้นขวาลงเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนที่มันบอกกันนะเนี่ย อันนี้คือขึ้น ขวา ลง ขึ้น ขวา ลง ขวา ขวา โอ้โห เชี่ยโคตรยาว โอ้โห ยาวอ่ะ ขอจดก่อนนะทุกคน ผมขอถ่ายรูปก่อนนะ เอาว่ะ ไขรหัสลับฟีดวิดีโอว่ะ มันต้องเป็น up right down right right up up left up up เนี่ยครับ อันนี้คือทางที่ถูกต้อง ไป ฮือ ฮือ ได้ อะไรอีกวะเนี่ย วิดีโอที่ 5 มาแล้วครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย วิดีโอจอดำ2ชั่วโมงเต็ม คือคลิปแบบนี้ก็มีคนดูนะ เหมือนแบบดูลูกหมาลูกแมว2ชั่วโมง อันนี้คือปล่อยจอดำ2ชั่วโมง เพื่อ เฮ้ย ดูได้ด้วยว่ะ 2 hour of pure black screen nothing left to see here จอดำล้วนๆ2ชั่วโมงไม่มีอะไรให้ดูทั้งนั้น ในปี 1990 มีคนบอกว่าในอนาคตเราจะมีรถที่บินได้ พอปี 2023 แล้วก็ยังไม่มีรถบินได้อยู่ดี ฉันว่ามันแสบตาเกินไปเพื่อน มันสว่างเกินไป ผมว่าคลิปนี้ต้องมีอะไรแน่เลย 2ชั่วโมงอะไร 10 นาทีเองเนี่ย คลิป 10 นาทีเนี่ย แปลกจัง แล้วนี่อะไร Arnie is evil Arnie คือปีศาจจากเกม Arnie Nightmare กดดูไม่ได้ I found this new horror game on Game Crash that based off the old school cartoon Arnie เขาบอกว่าฉันเจอเกมสยองขวัญที่ทำมาจากตัวการ์ตูนที่ชื่อ Arnie ถ้าหากว่าคลิปนี้ได้1,000ไลค์แล้วก็ฉันจะเล่นต่อให้ดูนะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ได้1,000ไลค์แล้วก็ขอบคุณครับ เรามาดูคลิปที่ 5 กัน รหัสอีกแล้วฮะ Need another door code รหัสเหรอ อ้าว รอบนี้ไม่น่าง่ายแล้ว เพราะว่าคือรหัสก่อนหน้านี้มันอยู่ในชื่อของคลิปวิดีโอที่เรียงกันมาข้างหน้า แต่ว่ารอบนี้มีคำใบ้มาแค่ 2 คลิปนี้ อันนี้คือ 2 2 hour of black screen 1990 2023 แต่คลิปนี้ดูได้อะผมว่ามันมีอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นวินาทีที่เกิดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า 10 นาทีเลยนะ ลองอดทนดูให้ครบสักนาทีหนึ่งก็ยังดีครับ ไม่มีอะไรจริงๆเหี้ยอะไรวะเนี่ยขนลุก 2 ชั่วโมง ในขณะที่คลิปนี้ 1 AM เลข 2 เวลาเกี่ยวกับเวลาแน่ๆ 2 ชั่วโมง 10 นาที 1 AM 1,000 ไลค์ รหัสคือ 2 ชั่วโมง 10 นาที 1,000 ไลค์ 1 AM มั่ว <laughs> ไอ้เหี้ย รอบนี้มันไม่ง่ายแล้วว่ะเดี๋ยวก่อนนะ อะไรวะ วิดีโอนี้เกี่ยวหรือเปล่าก่อน Black Screen เนี่ย เพราะว่าเอาจริง Black Screen มันไม่ใช่ Personalize ไม่ได้ถูกแนะนำขึ้นมา ถ้าคำตอบอยู่ในนี้อ่ะ บ่ายโมงแล้ว ฉันกำลังจะตีหนึ่งแล้ว ฉันกำลังจะนอนหลับ แต่ว่า Chicken Noodle Game ดันอัพวิดีโอใหม่ขึ้นมา เอ้า พอกดไลค์แล้วมีวิดีโอใหม่ขึ้นมาซะงั้น What? พอเรากดไลค์ที่คลิปอาร์นี่ อาร์นี่ก็โพสต์คลิปใหม่ขึ้นมา เป็นฉากจบแบบ Nightmare Ending อะไรวะเนี่ย หรือว่าเราต้องปฏิสัมพันธ์กับมันไปเรื่อยๆ จนรู้รหัส กดไลค์แม่งทุกคลิปเลยถ้างั้นนะ เรามาอ่าน jump scare ตอนนาทีที่ 12:03 หรือว่านี่คือรหัสไหม กดไลค์อีกอะ มีอะไรปะ 12:03 หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ว่ะ โอ้ต้องปฏิสัมพันธ์กับวิดีโอก่อนครับ แล้ววิดีโอที่6มาแล้วครับ ผ่านประตูนี้เข้าไป แล้ว เธออะไรอีกอะ อะไรของมึงเนี่ย ฮะ หัวสมองคนเหรอ What? เอ้า ไม้ Error code 598 server error ในที่สุด เราก็จะได้พักสักที สรุปเนี่ยให้ผมตีความตามที่ผมเข้าใจนะครับ ผมมองว่า FEED VID คลิปวิดีโอที่สื่อสารกับเราเมื่อกี้คือเหมือนมันคือเซิร์ฟเวอร์ครับ มันคือฐานข้อมูลน่ะหัวสมองเหล่านั้นนะครับ มันจะบอกว่าแอปเนี้ยใช้หัวสมองคนในการทำงานในการ feed วิดีโอขึ้นมาให้พวกเราดูวิดีโอที่สื่อสารกับเรามาที่มันส่งแบบแนะนำคลิปขึ้นมาเนี่ยก็คือมันต้องการความช่วยเหลือครับ มันต้องการจะพักครับ คือมันถูกใช้งานเนี่ยแอปพลิเคชันเนี้ยใช้สมองคนในการทำงาน มันเอาสมองคนไปเชื่อมเป็นเซิร์ฟเวอร์ สมองเนี้ยก็เลยส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากเรา เพื่อที่ต้องการเข้าถึงฐานข้อมูลให้ได้ แล้วในที่สุดก็สุดท้ายเราช่วยเขาด้วยการปลดปล่อยทำลายฐานข้อมูลทั้งหมด แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาได้พักสักที พวกเราได้พักสักที เลิกเล่นโซเชียลมีเดียเหอะประมาณนั้น เพราะว่าโซเชียลมีเดียที่มึงเล่นอยู่ตอนนี้มันเอาหัวสมองคนไปใช้ในการ feed ข้อมูลมาให้เราตลอด 24 ชั่วโมงครับ อ่ะ เป็นการ plot twist นิดนึง คือปกติแล้วเราก็เข้าใจว่าการทำงานทุกอย่างในทุกแอปพลิเคชันจะมีเซิร์ฟเวอร์รองรับ เป็นตัวฐานเก็บข้อมูลต่างๆ เป็นตัวบริหารข้อมูล แต่ว่าสำหรับ FEED VID เนี่ยแอปพลิเคชันเนี้ยมันเอาหัวสมองคนจริงๆมาใช้ มันฆ่าคนเพื่อเอาหัวสมองมาใช้ในการ run ข้อมูลให้เรา และเราเป็นผู้ปลดปล่อยในโลกไซเบอร์ครับ มีความแบบ ไซเบอร์ จะบอก cyber bully ก็ไม่ใช่ มีความแบบ cyber warrior เหมือนชื่อหนังที่มัน เฮ้ย มีอีกคลิปนึงว่ะ จาก developer thanks for playing you're welcome พิมพ์ก่อน you are welcome พิมพ์ผิดอ่ะ พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด ทำไม you are welcome นึกว่าจะมีคลิปลับอะไรให้ดูอีก ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีฟีดใหม่นะ พอนะ เนี่ยครับ หัวสมองคนถูกนำมาใช้ ในการ รันแอปพลิเคชันนี้ ในที่สุดเขาก็สามารถทุบ ทำลายมันได้ ประมาณนั้นประมาณนั้น งั้นเราก็ sign out กันเถอะ อ่ะ จบเรียบร้อยสำหรับเกม FEED VID นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากช่องนัทปิ่นโตในวันนี้นะจ๊ะ วันหลังก็จะหาเกมแปลกๆ ที่มันแบบว่ามีอะไรน่าติดตามมาให้ดูกันอีก วันนี้ขออนุญาตพักไว้เท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป เราโพสต์คลิปทุกวัน 6 โมงเย็นทางช่องนัทปิ่นโตนะครับ แล้วก็มีไลฟ์ด้วยสำหรับไลฟ์เนี่ย ตอนนี้เวลาแบบว่าเดี๋ยวบ่ายบ้าง เดี๋ยวกลางคืนบ้าง ยังไงก็รอติดตามข่าวสารกันให้ดี ถ้าอยากติดตามข่าวสารแบบไม่พลาดก็สมัคร member นะครับ ถ้าเป็นขั้นเป็ดตัวโปรดขึ้นไปเนี่ย จะได้เข้ากลุ่มไลน์ด้วย จะได้คุยกับพี่นัทสอบถามได้เลยว่าพี่นัทจะไลฟ์วันไหนอะไรยังไงนะครับ ถามกันได้แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะจ๊ะ หรือไม่พี่นัทก็จะมาพิมพ์บอกเองอยู่แล้วเวลาไลฟ์นะครับ อ่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ